เอ้ยเดี๋ยวลงไป
มา
Check the side of the house. Looks like there's an entrance into the basement.
มากไม่ต้องนอน
เฮียไม่ได้กลับมาเล่นแบบนี้ไม่ได้กลับมาเล่นนะเพราะ
อยู่ไหนกันอ่ะ
กูกำลังตามหาพี่ซีดอยู่
ทีซีดวัด
เออพี่เซียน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 
เจอละ
เฮ้ยเราไม่ใช่พวกเราไม่ใช่สัมผัสสัมผัสที่หกเลยแต่สัมผัส six sense ต่างหากเรา ไม่ใช่ six sense แต่เป็น six เซียนไง
โอ้เรามีปืนกูมีปืน
ใครเข้ามาวะ
มันยังไม่ดูมันยังไม่ดู
มันตัวเหี้ยเลยเนี่ย
แล้วต้องหากุญแจกุญแจอะไรไม่ได้
มีเสียงบอดไหม
ได้ตุ๊กตาไปเผาได้ตุ๊กตาตุ๊กได้ได้
กุญแจแล้ว
เฮ้ยได้ตุ๊กตาป้องกันละ
ใครเก็บ
กุญแจห้องโถง
มึงหาทางเปิด
ได้กุญแจห้องโถง
มาเปิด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 
ห้องโถงห้องโถงท
อะอะไรอะอะไรอะไร
ได้อะไรแหละได้ได้ไม้
อะไรอะไร
ไม้ขีดไฟ
กุญแจห้องโถงไปเปิดให้หมดกุญแจห้องโถงไปเปิดให้หมดไป
ำห้องโถงตรงนี้
ไม่ไม่กิน
ห้องนอน ไม่ไม่ชินเลย
ภาษาอังกฤษไปเดิมไป
เอา
เอา
เอาวัด
เอา
เอา
เอาเดี๋ยว
กูหลุดว่าแต่ฟัก
อ่ะเดี๋ยวกดใหม่กด
บอกว่า
เดี๋ยว
What the
Okay, this is the place.
กูเช็คตั้งค่าภาษา
Find a way in and check the entire house.
เฮ้ยแต่กูบักกูบัก
ไม่ต้องแยกหรอกว่าใครเป็นใครบักอะไร
มันมีมันมีไม้เดี๋ยวเดี๋ยวกูแชร์หน้าจอให้ดู
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกูรู้ละกูรู้ละเป็นบัก
มันมีไม้กับอ่าไม้ขีดไฟแล้วก็มีตุ๊กตาเว้ย
เอ้ยยังอยู่อยู่ เลย
Looks like there's an entrance into the basement.
ไปกันดีกว่าแกอยู่ไหน
ไอโดไปแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
อุ้ยเหี้ยสะดุ้งหมดเลย
ว้าวไม้ขีดไฟว้าว
โอ้ได้ตุ๊กตาตุ๊กตาน้อย
ไม้ขีดไฟอีกอันหนึ่ง
โอ้ติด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 
bedroom bedroom สองอันเลยว่ะ
ตรงนี้มี bedroom แล้วก็มี
หา bedroom
bedroom
เบสบอล
มี hall key แล้วกูก็ติด
bedroom จำได้
โคตรมืด
ตามโต๊ะนี่แกใช่ปะ
อ่าฮะ เปิด
โอ้ยเหี้ยมันอยู่ตรงบันได
ไม่อะไรมันยังไม่ดูมันยังน่ารักอยู่
แต่ยังคาไว้อี้อยู่เว้ยมันยังเป็นโลลิคอนอยู่
ใครมี hall key มาเปิดนี่มาเปิดตรงนี้
โอ้ยมีกุญแจเหี้ยอะไรเลย
ฮัลโหลไปทำไม
มึงรู้เปล่าการการที่มึงเปิดห้องห้องนั้นอ่ะจะเป็นการจุดมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมเว้ยโศกนาฏกรรมเลย
โอ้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 
แต่เรายังไม่เรายังไม่มีกุญแจ
bedroom พี่เต็มไปหมดเลย
สัตว์ใจหมด
เดินเดินอยู่ชนหน้ากันนี้อ่ะ
จูบกันเลย
ชนหน้ากับผีอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน นอะ
มันอยู่ห้องอ่า
เอ๊ะยัง พอดีเลย
เอามันหาย
เอ้า what
คนไหนลุงกูไม่รู้
what ใครมันใช้ใครมันมีฮอคีไว้สัตว์หัดเปิดประตูให้มันครบดิ
เสียงอะไรอ่ะ
กูกู
ไม่มี
ไม่มีฮอลเคีย
เหี้ยอะไรเลยอะ
กูกูกู
มึงเปิดประตูให้ครบดิสัตว์เฮีย
เปิดแล้วเปิดแล้วลุงตรงเนี้ยเปิดแล้ว
แล้วกูจะเดินทางคมนาคมยังไงเนี่ย
อาร์ติกาอาร์ติเคีย
ต้องหากุญแจกุญแจอยู่ไหนวะ
เจอไหม
กุญแจมันเป็นไคโดไปหมดแล้ววะ
basement ไม่มี ไอสัตว์ใจเสียง
ว่านี่ไงผีเจอแล้ว
มาอยู่ตรงไหน
แอะยัง
Where are you
เอาไปห้องมันทำไม
Daddy finger Daddy finger where are you ใครอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวดู
บอกมาเดี๋ยวนี้ อ๋อนิ่งติด
Daddy finger Daddy finger where are you
ไม่ทราบว่าใครอยู่ข้างบนตรงนี้ ใครเปิดประตูแล้วก็เดินไปทางตันอย่างนี้แล้วก็เราเดินไปทางตันข้างหน้า
กู ใครเดินตามใครใครเดินตามหลังกูอยู่ใครเดินใครเดินตามหลังกูอยู่
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว
ใครมัน ช่วยกูไม่
เออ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 
อ้าว อันนี้ใครเนี่ยใครเดินตามหลังกูอยู่เนี่ยเนี่ย
เออ
ลุงลุง
ฮะ
ลุงมาห้องนี้ลุง
เออ
ห้องนี้ห้องนี้
เอาห้องที่มันมีทางตันนะ
เออ เออ
Daddy finger Daddy finger where
อ๋ออ๋อทางตัน
เออ
are
เออเอล
ไปไปเปิดตรงนี้ด้วยไปเปิดตรงนี้ด้วยเออเปิดแล้ว
เอ
ไม่นะ
ไปไปเปิดตรงนี้ไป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 
ไม่นะออกไปเลย ไม่ออก
อ ขาแหวกเลยอะ
กูรู้แล้วมันอยู่ตรงไหนกันเนี่ยแม่ อ้าวเมื่อกี้เสียงอยู่ตรงนี้นี่หว่าหายไปไหนละ
โอโอมีกุญแจอะไรบ้างอะโอ
ไม่มีเลย
อยู่ไหนวะ
กูว่าไม่เหมือนกัน
สวยแสดงว่ามีคนเดียวที่มันมี
ไอ้ไปอยู่นี่ไปอยู่กับกูทำไมเจอกันตรงไหน
ไม่รู้อยู่ชั้นชั้นหลังคาแล้วกูกำลังจะโดดลงไปดิ่ง
Daddy finger Daddy
เอ้ยนี่ไงกูเจอโอปะนี่โอปะเนี่ยไอในใน
ชั้นล่าง
ใช่
นักกล้าม
อันไหนวะ
ใช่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 
โอเคโอเป็นนักกล้ามไอ้ไปเป็นผู้หญิงผมผมยาว ส่วนไอ้มิวตัวสุดท้ายจะเป็น ผู้หญิงผมดำ
อีเจ๊
มันมีแต่กุญแจ
มี
hall key อ่ะเรายังเออเดี๋ยว ไปกลับไปบันไดเดิมก่อนกลับกลับไป
มีแต่ฮอใช่ไหมมีแต่ฮอใช่ไหม
เอ้ยกลับมากลับมาบันไดเดิมก่อนกลับมาบันไดเดิมก่อนเราต้องไปหาตามโต๊ะ
มีมี
เรามีแต่ hall ไง
เดี๋ยวมี bedroom ไหมมีมี bedroom ไหม
ไม่มีก็เราหาอยู่เนี่ยเอ๊ะเราต้องลงไปหาด้านล่างไม่มิว
น้องเดินไปไหนกันแล้วเนี่ย
ตามมานี่
อ่า ยัง
หาตามโต๊ะหาตามโต๊ะ
โอ้ยเชี่ย
เอาแล้วมึง
ไอ้นี่ไงเจอ key แล้ว
โอเปเลีย
กูมี bedroom key ไอ้มันอยู่ด้านหน้ากูมันอยู่ด้านหน้ากูมันอยู่ด้านหน้ากู
โอ
ลุงอยู่ซ้ายมึงอะได้ยินเสียงวะ
ให้ตู้ตามมาแล้วให้ตู้ตามมาแล้ว
โอเคสวย
มันเอาไป ช่วยตัวเอง
ไหนนี่มัน
อ่ะพูด
เสียงอะไรวะ
มันมันอยู่เร่งเครื่องแล้วนี่กูเปิด
ว่าอะไรนะ
bedroom แล้วเนี่ย ตรงนี้มีตุ๊กตาตรงนี้มีตุ๊กตา bedroom bedroom ใหญ่
ได้ละ โอ้
นี่ไงกุญแจกูได้เบ็ดเอ้ยกูได้
เบดรูม
attic แล้ว
Bedroom พี่ bedroom พี่ bedroom
เอ้ยกูได้ attic แล้วเนี่ยกูเปิดนะ
Daddy finger Daddy finger where are you
เอ้ยทุกคนหลังจากนี้ จะมีโศกนาฏกรรม
แต่จะมีโศกนาฏกรรมนะเว้ย
you
เจอกันชั้นบนสุดโอมึงอยู่ไหนเนี่ยโอเค นี่ ใครเก็บ basement ไปมิวปะ
go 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 go
ไปทุกคน ไปเผากันดีกว่า
เผาเด็กเขี้ย
แป๊บนึงดูเด็ก
ไปเจอกันชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินหวังว่าทุกคนจะจำทางได้นะจ๊ะ
ดูดูเด็กก็มันไปซ่อนไหน
ต้องมีเด็กเขี้ยวิ่งลงมาด้วยนะ
ดูดูว่าว่ามันไปซ่อนไหนอ่ะไอ้เหี้ยไปนู่นหนึ่งตัวอีกห้องนั้นหนึ่งตัว
เอา ตุ๊กตาเอาตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาปกติกันไว้ได้ไหม คนนึงอ่ะ
ไม่รู้เห็นกูเผา
เผาเลย
เขี้ยเสียงไม่อยู่ตรงนี้
เผาเผาเผา
เพราะนั้นเราไม่สนใจเราเปิดประตูให้มันเข้ามา
ฉันไม่สน ฉันไม่สน เอาเอา
แต่ไม่สน
เผาต่อสิเฮ้ยเออ
กูรอเฮียอะไรกัน
หยุดได้แล้ว
โอ้โอ้โอ้โอ
โอ้โห โอ้
้
เผาเผา
โห
เสียงมันมาจากชั้นบน
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันผ่านเฮ้ยมันจะเปิดประตูหาพ่อ
อะไร
มันชอบเล่นเครื่อง
ต่อสิ
เผาเผาเผา เครื่องมันเร็วมากเลยนะ
เอาเผาเผาเผา
โอเคคำถามคำถามต่อไปนี้ใครจะนำ พ่อมึงตาย
เอออ๋อตายมันเปิดเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
คนอยู่หาพ่อ
มาแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ไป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 
<laughs> กลัวยังกลัวลังยืนแดกน้ำเลย
แดกน้ำเหรอสักแค่ไหนกันเชียวอะ
ไอ้เหี้ยเอ่อ
เอว
เอล
กูว่านะ
เออเดี๋ยวต้องเผาไปไป
ควรที่จะเปิดประตูให้
ไปเดี๋ยวกูลงไปช่วยมึงรออยู่ห้องนั้นแหละเดี๋ยวมันมันต้องเผา
ไอ้เหี้ย ไม่กอดลุง
ฮะ
เฮ้ยเหมือนมึงรู้ว่ากูจะเผาอะไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงอย่ามึงอย่าเพิ่งเผามึงอย่าเพิ่งเผาเดี๋ยวช่วยไปก่อน
เอ้ยเอ้ยออกไป
เอ้ยตัวแม่งบักไอ้
มันอยู่ไหนอะ
เหี้ยตัวแม่งบักไอ้สัตว์นี่
อ้าวเชี่ย
เหี้ยมันยืนแชมป์
ยืน
กูขังมันด้วย
เอ้ย
ยืนนิ่งเลย
ข้างในอ่ะ
ต้องต้องต้องมีผู้เสียสละไว้ลงต้องมีผู้เสียสละเว้ย
เอามาเอาตุ๊กตากูไป นี่เผาไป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 เข้าเตาก่อนไปเข้าเตา
เออ กูอยู่คนเดียว
ออกไม่ได้
เออ เอาแล้วมึงเอ้ย
อุ้ยลุงลุง
ไปไปไป เอ้ยมันชอบอะไรเครื่อง
โกโก้โก้โกโก้โก้
เอาแล้วมึงเอ้ยกูอยู่คนเดียว
ไปไปมึงอยู่ไหนอะไป
อย่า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 
เมื่อกี้ไม่ใครปิดประตู
เฮ้ยซอกเซที่สามซอกเซ
ลุง
ขัง
ที่สาม
ลุงลุง
กูไว้ใน
ซอก
ลุง
ห้องวะ
เซที่สามซอกเซที่สาม
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยซอก
ไม่มีคนโดนแล้วโอเคปลอดภัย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 
กูเห็นคนโดนต่อหน้าต่อตากูเลย
ใครเอ่ยใครเอ่ยหวัดดี
โอ้โหโอ้ตายต่อหน้าต่อตากูเลย
เอาหวัดดีไป
กู
เอ้ยอยู่ชั้นสาม
กูขึ้นมากูขึ้นมาแอบอยู่เว้ยบนบนห้องใต้หลังคาโอ้แม่งวิ่งขึ้นมาจะเอ๋กับผีพอดี
จะเอ๋
เอ้ยมีตุ๊กตาอยู่ในนี้ไหม
กูเห็นเลยอ่ะ ภาพแม่งต่อหน้าต่อตากู
จะเอตัวเองไอ้ตุ๊กตาผีกูเจอตุ๊กตากูเจอตุ๊กตาไปเผากันดีกว่าไป ไปอยู่ไหนไปออกไปหายเหี้ย
รอกูก่อนไหม รอ รอรอกูหน่อยรอกูหน่อยรอกูหน่อยไป
มึงอยู่ไหนกันวะ
ห้องไปทางไหนวะไอ้เฮียลืม
ลุงลุงลุงอยู่ไหน
เออ ฟิงเกอร์อยู่อยู่ห้องเผากูอยู่ห้องเผา
เออไปทางไหนวะ
Finger daddy finger where you You are there who are there
มันอยู่
สวัสดีลุง
เอาเอา
ลุงมึงกำลังฆาตกรรมหมู่
ไม่หมู่หรอกเว้ยมึงอยู่ด้านนอกคนเดียว
เฮ้ยเหี้ยห้องมึงล็อกว่ะ
มึงรู้ไหมวิธีเร่งเครื่องอ่ะมันเร็วมากเลยนะ
กูหันหลังเลย
มันเร็วมากเลย
ชิบหายแล้ว อาจารย์ชิฟู
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวไปอ่ะ
กู
อยู่บนหัวเลยอะ ไปแล้วอ่ะ
มามามาลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูอันนี้ให้แล้วแล้วลุงออกไปนะ
โอ้โห
โอ้ โอ้
โอ้โห
ใครตาย ไปไปตายไปตายไปตาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ชิบหาย โคตรลุ้นเลยสัตว์อ้าวหวัดดีโอ้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูไป
สวัสดี
เอาเอาลุงลุงลุงไม้
ชุบมึงก่อน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง
ไม้ขีดไม้ไม้ไม้ขีดมันอันนี้เอมันหมดอ่ะ
คือมันมีบางคนที่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครที่ใครที่ตายไปแล้วมามาที่ห้องเผาห้องเผา
มีคนบางคนที่เปิดมีเบียร์รูมคีถ้าเกิดเปิดไม่หมดนะเย็ดแม่เอ้ย
เผาเผาเผาเอาเข้าเข้าเข้าโดดเข้าโดดเข้า
โอ้ my god เสียงมันอยู่ใกล้กู
ทุกคนอยู่ในห้องเผากันหมด
เอาแล้วใครมามานอนตายวะเนี่ย
เออ
กดดิ
กูอยู่ข้างบนคนเดียว
แล้วนี่เป็นไรเนี่ยทำไมเวทีนี่ไม่นอนนอนอย่างเดียวแล้ววะ
กูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบนคนเดียว
คุณได้ยินเสียงหรือไม่เสียงของหัวใจมันเรียกหา
กูปิด กูปิดไลฟ์
ไอ้เหี้ยมันเบิ้ลเครื่องอย่างเดียวเลยแต่
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันบินแล้วมันบินลงไปข้างล่างแล้วมันบินลงไปข้างล่างแล้ว
มันเร็วมากเลยนะ
ไม่ไม่ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็วเท่าไหร่ไม่เร็วเท่าไหร่
มันเร็วมากเลยนะ
นี่สองตัวแล้วนะ
ก็สปีด
มันเร็วมาก
เวลามันออกล่านะมันเร็วมากเลยนะ เฮ้ยโอ้ใจกล้าอยู่นี่หว่าเอ้าเอ้าใคร
ใจกล้า
เอาไปออกไปค้างไปออกไปด้านนอกแล้วก็ค้าง
อ่ะ
อยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างนะ โอ้โห
อู้ อู้
ไม่เป็นไรกูเตรียมตัวแล้วเว้ย ลุงลุงพอพอกูตายแล้วออกไปเผาอ่ะ ไม้ไม้กินหมดยัง
ยัง
อย่าง
หมดแล้ว รอรอเสียงมาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวกูออกไป
ไปหาตุ๊กตาก่อน
อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนอยู่อยู่ห้องใต้หลังคาอยู่ห้องใต้หลังคา
ใต้หลังคาเฮียนะบนหัวกูเลยเนี่ย
อยู่ safe zone อย่างเดียวไม่ได้
เมื่อกี้มันอยู่ห้องใต้หลังคาแล้วมันก็ลงไปแล้วอ่ะ
ไม่มันเร็วจังวะ
แต่เมื่อกี้มันบินมาผ่านหน้ากูมันก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะ
ก็กูมีปืนนะเว้ยกูมีปืนนะ
ไอ้ ไอ้ ไฮเปอร์แคสออมาสั่นเร็วมาก
เร็วเร็วพอๆกับตอนที่โอโดนอ่ะแต่ว่าเร็วกว่านิดนึง
เฮ้ยทุกคนสามสองหนึ่งเราออกไปพร้อมกันไหม สามสองหนึ่ง
น้
เดี๋ยวกูไม่ต้องออกกันแล้วเพราะกูอยู่ข้างนอกอยู่แล้ว
อย่าทิ้งกูไว้ด้านหลัง
ขอให้ใครสักคนโดนจะเอสักทีนึงเนี่ย
ตกใจหมดเลย
สวย
สวย
ำเออ
สวย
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 สวยอยู่ข้างบนคนเดียวเลยกู
เออไข่
เบสเมนต์มิวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปหามิว
มันบินต่อเลยเหรอ
เออลุงลุงลุงตรงนี้เบน
อยากส่องใต้กระโปรงผี
กูอยู่ห้องใต้หลังคานะ
ตุ๊กตากูได้ละ
โอ้โอ้ยกวงกวงมากลุงกวงมากกวงมาก
รู้
ลุงลุงเบนลุงเบนลุง
This is safe zone
โอ้ ลุง
ฮะ
ลุงลุง ผีแม่งไม่ใส่กางเกงใน
เออ
แม่งบินอีกแล้วนี่แม่งบินอีกแล้ว
ลุงผีไม่ใส่กางเกงในอ่ะ
เวลาออกล่ามันเร็วมาก
ตาเด็กเขี้ยวแล้ว
ไอโอมึงก็เกินไปมึงไปดูกางเกงในผีไอ้เหี้ย
ลุงนำหน่อย
<laughs> เฮ้ยวาร์ปเข้า
กูอยู่ห้องใต้หลังคาครับจังหวะนี้บรรยากาศชิลมากเลยโคตรเย็นนะ โคตรเย็นเลย
เกี่ยวคนหมื่นเลย
มืดโซมืดมืดมากๆ เออ
กูยังอยู่ safe zone อยู่เลยใช่
จะเอ๋ตัวเอง
ใจเย็นตัวเอง
เฮ้ย
อาจารย์แบกกีตาร์
ใครเปิดไฟฉายน่ะ
อาจารย์เอ๋ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยซึ่งปัญญา
ใครเปิดประตูล็อกสลับเรื่อยๆวะเนี่ย
ไม่รู้แต่กูกำลังลงไปข้างล่าง
เอียดเอียดเอียด
เอียดเอียดเอียด
คือกูคือกูสงสัยว่าเมื่อไหร่กูจะเปิดประตูสองประตูนี้ได้สักที
เอียดเอียดเอียด
ลุงลุงลุงออกไปหน่อยได้ตุ๊กตาเด็กเหี้ยมาแล้วเนี่ยจะไปเผา
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกสองอันเหลืออีกสองอัน
เฮ้ย
เหลืออีกสองอันนี่
เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยนะไป
หาตุ๊กตาเด็กเหี้ยอีกอันหนึ่งอะแล้วลงไปเผาพร้อมกัน
เอ
มิวเจอแล้วใช่ไหมอั่นหนึ่ง
อ กูเดินเล่นและกูไม่เจอผีเลย
อ๋อโอ้ยเลย ไปตามมาไปตามมา เร็วเร็วเร็วเราต้องไปห้องเผาโดย
ประตูไม่ปิดวะเออ
ไปมึงมึงไปรอห้องเผา
สวัสดีโอ สวัสดี สวัสดี
ไปไปที่ห้องเผามึงอย่าออกมา
สวัสดี
ที่นี่เราปลอดภัยเว้ยที่นี่เราปลอดภัย อุ้ย ไม่มากันหมดเลย
เออ
เอ้ย เอ้าไปเผา ไอโอมึงเข้าไปในเตาไอโอเข้าไปในเตา
<laughs> กระโดดเข้าไปเลยมุดเข้าไป
ไฮเปอร์แคสออฟ
<laughs> พร้อมยังพร้อมยัง
ในฐานะที่กูเป็นตุ๊กตากูจะนำใครจะตามบ้าง
ล็อกออฟ
อุ้ย
เสียงมันหมาเลยว่ะ
นะ
ร้องเป็นหมาเลยเหี้ย
ไอสัตว์กูไม่ออกกันเนี่ย
<laughs> มันมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกูเฟี้ยวพอ
โกเกตวันโกเกตวัน
มันมีไหมวะเหมือนจะมีแถวห้องเนี้ยมันแต่ว่าไม่ได้เก็บไปเผาอ่ะ
จึ๊บ เฮ้ยกูอยู่ในเหลี่ยมตำนานด้วยมิว
อ๋อนั่นเอง
โอ้มึงจำเหลี่ยมในตำนานได้ปะชั้นใต้ดินอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหลี่ยมตำนาน เหลี่ยมซิก
เหลี่ยมตำนานที่พาติดบั๊ก
เหลี่ยมซิก
กูเห็นใครมันนอนตายอะไรวะเนี่ย
มีด้วยวะเฮ้ย
นี่มันห้องอะไร
กูเห็นมึงนอนเนี่ย
มิวสวัสดีครับมิวสวัสดีครับ
ฮะ อ้าว เฮ้ย
เสียง
<laughs> ไอ้สัสโอ้โห
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมันมันมันล่าเสร็จปุ๊บมันจะมันจะอันนี้ไว้ยมันจะมันจะล่าต่อเลยมันไม่พัก
ไอ้สัสเมื่อกี้กูถือตุ๊กตาอยู่กูก็เดินชิวๆเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหหน้ากูเลย
โอ้ โห
เฮ้ยหายไปแล้ว
เอา เอา
ไอ้มิวไปเดี๋ยวกูเผาให้
เมื่อกี้กูถือตุ๊กกูเห็นว่ากูถือตุ๊กตาอยู่กูก็เลยวิ่งแม่งเลย
มิวเข้ามา
มาแล้ว
เอาเผาเอ้ยมิวมิว เข้าไป โอเคในฐานะที่กูมีใครจะตามมาไอสัตว์เอาดีๆ เอาเงียบไปเงียบไม่
ข้างล่างไม่มีข้างล่างไม่มีเปิดเลยข้างล่างไม่มี ข้างล่างไม่มีตุ๊กตา เอา แต่ว่า hall key ตกอยู่ตรงนู้นอ่ะ hall key hall key กับอ่า basement
ใครก็ได้ตามกูไปสักคนนึงก็ได้อย่างน้อยสองคนนึงก็ได้สักสองคนก็ได้ไป
เอ้ย
มามามา
อย่างน้อยถ้ามันมาก็เข้าเหลี่ยมซิ
อ่า เมื่อกี้กูยืนเอ๋ยตรงเนี้ยแล้วกูก็โดน <laughs> มึงอย่ายืนนิ่งๆดิ <laughs> โอ้โห ไม่ได้บล็อกกัน
เฮ้ยมันเอาตุ๊กตาไปแล้วมันเอาตุ๊กตาไปแล้วมันเอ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 าไปแล้วไป
เร็ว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 
เอา
แล้วไงต่อ
ไม่รู้ไม่เห็น
ซ่อนตัว ซ่อนตัว
What now?
เออ โอเคเอาเอา
เอาหวัดดีหวัดดี
<laughs>
อ๋อมิวมึงหาที่ซ่อนตัวอยู่ใช่ไหม
ทำไมกูเห็นมึงนอนวะ
ไม่กูกำลังวิ่งหาตุ๊กตาอยู่
เจอสามคน
กูก็ไปเจอพอดีแล้วโอ
อ่ะมิวนำเลย โออยู่คนเดียว
โอโออยู่ในห้องเนี้ยโอ โอโอมีไปไหนแล้ววะโอโอห้องนี้โอโอโอ
ห้องน้ำส่วนตัว
พอมันก็จะมาติดบักอะไรตรงนี้เนี่ย เอาแล้วก็ติดบักไปเลยเอาแล้วก็ติดแล้ว
ไอ้กูออกไม่ได้ ไอ้กูออกไม่ได้กูออกไม่ได้
ใครจะนำมา
เออ
ใครก้มหน้าฮะมันคือมึงก้มหน้าอ่าโลกสังคมก้มหน้า
ใครเออ
อ่าได้เลยก้มหน้าสักพักมึงจะเจอไม่รู้ตัวนี่
เออกูนำกูนำ
เอาง่ายๆกูมีทริคบอกเว้ยถ้าเกิดว่าผีมันมันเห็นมึงแล้วมันจะมีเสียงฮ่าแบบ
กูนำกูนำ
ประมาณนี้
อันนั้นมันโดนอันนั้นมันตอนโดนไม่ใช่เหรอ
ว่าเลยว่าเลย
ใช่เว้ยมึงจะโดนไล่เว้ย
หาหาหาตุ๊กตาหาตุ๊กตา
เอ้ยโอ้มึงจำหน้าต่างได้เปล่าหน้าต่างหน้าต่าง
หน้าต่างหน้าต่างเฮ้ยหน้าต่างหน้าต่างที่มัน
ปุ๊บมันแน่
เฮ้ยปึ๊บ
ในขนาดนั้นเอง
ได้ขนาดนี้เอง
ไม่ได้ตุ๊กตาเด็กมาได้ตุ๊กตาเด็กมา
เด็กแบบไหนเด็กเคี้ยหรือเด็กโอเค
เด็กเปรต
ได้ได้ตุ๊กตาแล้วมันได้ตุ๊กตาแล้ว
เอ้าไปตามไปตามไปเอ้ยชิบหายกูคิดว่ากูคิดว่ามึงได้ตุ๊กตาแบบเอาไปเผาไอ้สัตว์ผีได้ตุ๊กตาไอ้เหี้ย
อ่า bedroom key อยู่ไหนครับ bedroom key ผมต้องการ bedroom key นะต้องการ
อยู่ที่กูอยู่ที่กู
bedroom key
อยู่ที่กู ทำไมขยะ
ไม่ขยะ
โอ้ยเหี้ย
โดนเหรอมึงโดนเหรอ
โลกมาพอ
ไม่ กูเปิดประตูมากูเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
อะไร
พี่บอกพี่บอกอะไรเนี่ย
ไปโดน
อู้อู้อู้ อู้จิ จิโอ้
เฮ้ย มันอยู่ใกล้หูกูเลย
เมื่อกี้แม่งวิ่งตัดหน้ากูไปมันตัดหน้ากูไปห้องเผาอยู่ห้องเผากูอยู่ห้องเผา
อ่า อ่า
เฮ้ยกูเจอตุ๊กตากูได้ตุ๊กตา
ใครเป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตาเผาอ่ะ
ตุ๊กตาเด็กเหี้ยที่มันเอาไว้กันผี
เฮีย
เอา
เฮ้ย ผีมันเปิดทีละห้องเลยวะเฮีย
เอ่อใครที่โดนน่ะลงมาข้างล่างลงมาลงมาลงมาเดี๋ยวจุดไฟให้
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
จุดไฟให้
มันมันไล่เปิดทีละห้องเลยเว้ยตอนเนี้ย
กูไม่รู้กูอยู่ห้องนอนเหี้ยอะไรไม่รู้คนเดียว
อืม
เอาว่าไปเจอกันห้อง basement โอเคจัดไปดิว เฮ้ยกูเจอตุ๊กตาเผา
เอามาเลยเอามาเลย
มาชั้นสองหน่อยตรงบันไดอ่ะที่ที่มันไม่ที่มันไปทางเชื่อมไปฮอคีอ่ะ
อืมกูต้องการคนที่ว่า
ใครหรือไม่ก็ใครก็ได้ไปโดนผีหน่อย
แต่ว่ามัน
เออแต่แต่กูแต่กูกลายเป็นเด็กเหี้ยแล้วว่ะ
โอยังอยู่ไหมโอโอยังตายเอ้ยตัวโอตายยัง
เออยังยังยังน็อกอยู่ยังน็อกอยู่
มันลงมาข้างล่างลงมาห้องเผาลงมาห้องเผา
เออหาหา
เราหาทางไปอยู่
ไปอยู่
ถ้า
ลืมห้อง
ลุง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 กดปิดไฟลุงกดปิดไฟเข้ามุมแล้วกดปิดไฟ
ตาสองตัวไม่ว่า
กูลงมาทางเหี้ยเลย
เข้าอะไรนะ
เข้ามุมแล้วกดปิดไฟอ่ะมุมสักมุมหนึ่งที่ว่าผีมันจะไม่เดินทางผ่านทางนั้นอ่ะ
ทางไหนวะเนี่ย
อ่าฮะเข้าละ
เออแล้วก็ปิดไฟ
อ๋อหาหาทางอันนี้ไม่เจออะ
เออผีมันจะไม่เห็นมึงเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่ยกเว้นผีมันจะเปิดเอ็กซเรย์
เอาเฮียกูหลงทาง
เฮ้ยกูเห็นไฟแป๊บ
สวยปิดประตู อะ
ๆชั้นสองไงอยู่ชั้นสองที่แน่
เอา
เจอทางเจอทางไปละ
เอา
ใครมีอะไรเผาวะเนี่ย
เอาเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บไม้ไปแล้วนะ
ๆเฮ้ย
แป๊บนึงหนึ่ง แป๊บนึงเดี๋ยวไปเก็บไม้
มันช่างมืดซะเหลือเกิน
ไม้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 เจอไม้ แล้วก็วิ่งออกมา
This time
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่ง
เออ
จุดไฟแล้วแล้วก็เผาผิดตัวหนึ่ง อี เอ เอาแล้วมึง อ่าจุดไฟแล้วเอ้ยจุดไฟแล้วไฟแล้วแล้วก็เผาผิดตัวแล้วหนึ่ง
เผาแล้ว
มันอยู่ไหน
อ่าข้างบนแต่ทางข้างบน
ใครเอาอะไรมาเผาวะเนี่ย
โอ้โห สัตว์
เผาผิดตัวนิ้วมันลั่น
มิวตรงนี้มีตุ๊กตาสำหรับสำหรับกันผีสองตัวเลย
ตรงไหนอ๋อลุงอยู่ไหนอะ
ชั้นสองห้อง bedroom bedroom ไม่ใช่ bedroom ใหญ่นะ
เออ
bedroom เล็กย่อยๆสำหรับคนใช้ ใกล้ๆห้องใกล้ๆห้องเผาอะแต่ว่าอยู่ชั้นสอง
ห้องห้องห้องเปิดใหม่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อไอไอที่มันมันมี bedroom สองอันติดกันใช่ไหม
ใช่
อ๋อไอเฮีย bedroom นั่นแหละที่กูที่กูต้องการให้ลุงไปเปิดมากที่สุดเพราะกูเข้าไม่ได้ อ่าแป๊บนึงขอคิดทางก่อน น่าจะได้อยู่ไปเปล่า
ไปเปล่า
เงียบ
ไม่กล้าไม่กล้า
ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเดินไปทางที่ว่าผีมันจะออกมาประจำอ่ะ ทางนี้โว้ยโอ้
เห็นไฟฉาย
ทางไหนวะ
เออทางไหนวะ
นี้
โอ้ยเหี้ยไฟแดงอยู่ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวว่าลุง ลุงไม่อยู่นี่
โอ้โอ้
อุ้ยเหี้ยสะดุ้งหมดเลย
เหี้ยตอนหน้า ต่อตา
go go go
ในขณะที่โอโดนเราก็ทำการไป
โอ้ ลุงลุงเข้าไปแล้วลุงชิดมุม ลุงชิดมุมปิดไฟเดี๋ยวกูไปเอาไม้
โอเคไฟ
เดี๋ยวกูไปเอาไม้
โอเคดิว
เอากูกูติด เอากูบัก
จะส่องหาพ่อมึงอะ
จุดแล้ว จุดแล้วจุดแล้วจุดแล้วนี่ โอ้ยเหี้ย ไม่ติดกำแพงไม่ทะลุกำแพงเลย
มันเข้าห้องอุ้ยเอ้ยเอาผีจะเผาหรือว่าจะยังไงดีเผาได้ achievement ด้วยนะชนะก็ได้ achievement
กูจำไม่ได้ว่ากูเคยเผาไว้แล้วหรือยัง
กูพวกเราเคยเผาแล้วมิวแต่ไป
Hey, the front door's just opened.
กูกูไม่เคยเผาอ่ะ
แล้วไปเคยชนะยังแล้วมิวอยู่ไหนนะ
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ย
เราผีเผา
อยู่นี่
ผีเผาเผา
โอ้กูไม่โดน jump scare เลย
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
ทางออกหาไม่เจอ
เอาอย่างไหนวะ
อืม
หาทางออกไม่เจอ
ใครมันถือศพ
ตรงไปตรงไปตรงนี้
เผาไหมสรุป
อ้าวไม่รู้แต่กูเจอทางออก
ทำไมทำไมกูเห็นเป็นนอนวะนอนแล้วอุ้ม
กูก็เห็นนอนเนี่ย
นอนได้ไง
นอนแล้วก็อุ้มนอนแล้วก็
กูก็เห็นมิวยืนปกติเว้ย
กูเห็นนอนแล้วก็อุ้มอ่ะไอ้เหี้ยไม่โคตรอุบาทเลยโคตรเหี้ยค่ะ
เห็นมึงก็เห็นมึงเอาแต่ผีไอ้เหี้ย
ที่ไหนวะไม่เคยเห็นวะ
ไอ้มิวไปเผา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 
โลลิ
มิวเดี๋ยวกูหาปืนให้เดี๋ยวกูหาปืนให้ไป
มีปืนมีปืนมีไฟมีไฟแช็ก
เอาปืนหาปืน
ไฟ
หาปืนเลยหาปืน
ไฟ
ไปโลเคนแจ่มจ้า
มาเร็วเผาเธอดีกว่า เอ้ามาแต่โอไอ้เหี้ยมิวอยู่ไหนเนี่ย
ปีกเล่นก่อน
ไอ้เหี้ย
ใครอะ
ซ่อนแอบแอบผี
ไอ้เหี้ยโว้ยเหี้ย
ได้ไหมได้ไหม โอเค let's go
ซ่อนแอบแอบผี
แอบ
เลชโกน
เอาผีไปแอบ
มิวมาแล้วจุดไฟแล้วจุดไฟแล้ว
อุ้ยมี key ตรงนี้ด้วย key อะไรอ่ะอ๋อ
ไม่จะเก็บ
main key main key
เหี้ยเหี้ยเดี๋ยวไฟดับแล้วล่ะเร็ว
หนูอยากเผาแล้ว
เร็ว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 
ไอ้เลว
เหี้ยไฟจะดับ
ไม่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  โอเคเผาเลยใส่ใส่ใส่ไปเลย
ไปสิ
ฌาปนกิจ
ลีลา
เหี้ยนี่ลีลา
ลีลา
<laughs> ไฟดับหนึ่ง
ไฟดับไปไงมึง
ขอให้ไปสู่สุคติเด็กน้อย ไปเผาโลลี่เสร็จแล้วกลับ
เผาโลลิ
มึงไปไหนกันน่ะ
ก็ออกประตู แล้วก็ติด
ไม่
ทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไปไป
Please, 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 Why? Why would you burn the girl?
ทำไมทำไมมึงถึงเผาผู้หญิงคน นั้น
Just get in the van.
ขึ้นมาบนรถไอสัตว์
Until we decide how to handle this, you can't leave. In the meantime, I have an easy job for you.
ฉันมีงานให้ ง่ายๆให้นาย
Just lay there while we try some experiments.
มันบอกว่ามีงานง่ายๆให้พวกเราไอ้เหี้ยนี่ง่ายเหรอ เอ้ยเรากลายเป็นศาสดาคนใหม่ของเด็ก
ศาสดา
เฮ้ยศาสดา อ่ะจบแล้ว ไม่มีต่อหน่อยเออ อ๋ออ๋อง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ไป ชอบ